ผมซีมาลาเล่าเรื่องครับ วันนี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่เก้านะครับ วัดนี้ก็คือวัดสาวชะโงกนะครับตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ เป็นวัดราชสังกัดมหายุติกาย สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก นะครับ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนะครับ โดยมีตำนานเรื่องเล่าว่านะครับคำที่มาของชื่อวัดสาวชะโงก มาจากการที่เจ้าสาวได้ชะโงกหน้าไปดูขบวนแห่ขันหมากของเจ้าสาวนะครับ และเกิดพลัดตกลงมาเสียชีวิต ทำให้ฝั่งพ่อแม่ได้เสียใจเป็นอย่างมาก จึงได้นำพื้นที่ประมาณหกไร่ตรงนั้น สร้างขึ้นเป็นวัด เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ลูกสาวของตัวเองที่ได้เสียชีวิตไป และตั้งชื่อว่าวัดสาวชะโงก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าสาวของ พวกท่านสองท่านนี้นะครับ ก็คือ นายนดกับนางยังนะครับ พื้นที่ประมาณหกไร่ได้นะครับ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายอย่างมากมายนะครับ อาทิหลวงพ่อเหลือ นะครับ วิหารหลวงพ่อเหลือซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ของวัดสาวชะโงกนี้และเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ มีรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่อายุนับร้อยปีนะครับ ก็มีประดิษฐานอยู่ที่นี่ แล้วก็มีกุมารทองนะครับ ที่คนนั้นชอบบนบานศาลกล่าวกัน แล้วก็นำของเล่นมาถวายมาแก้บนบ้าง อย่างนี้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ตรง ริมลุ่มน้ำบางปะกงเลยนะครับ เป็นวัดที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ว่ามีบทบาทสำคัญมีเรื่องราวที่มาที่ไปเนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับผม ก็เชิญชวนแล้วกันนะครับ ถึงว่าจะเป็นแค่วัดราชไม่ใช่วัดพระอารามหลวงไม่ใช่วัดที่ดูมีชื่อเสียงโด่งดังอะไร แต่ว่า มีที่มาที่ไปแล้วก็ความสำคัญเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะครับ วัดสาวชะโงกจังหวัดฉะเชิงเทราลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ